มามายังยังอาจจะได้เอาฮุบเจ้าผู้เดียว
เอาให้น้องเดาเป็นเงินกีบเฮานี่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
บ่รู้
ให้เดาให้เดา
พอว่าสมมุติว่าเจ้าไปชื่อบัตรเติมเงินใบหนึ่งที่ได้ว่าจะว่า
บ่รู้หยังเลย
มันเป็นของแท้หรือของปลอม
คือเงินขนมเนาะ
คือเงินขนม
นั่นเด้น้องมายว่าแล้ว
แต่เห็นก็จักว่าสิถิ้มบ่จัก
เออ
อันนี้ก็หยอกน้องเพิ่นมูลค่าก็เฉลยแล้วกันถ้าเป็นเงินกีบเนาะเบา
งง
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลีก็มาหาน้องไม้พี่น้องเนาะ
น้องไม้ไม่ใช่น้องไม้
น้องไม้เนาะน้องไม้
จะละอายใช่ตัวไม้
เอาพี่น้องเนาะ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละเดี๋ยวนี้พี่น้องเนาะสายบุญหลั่งไหลเข้ามาเนาะพี่น้องอ๋อติด
มาถ่ายถ่ายก็ได้ ไปเปิดคลิปว่ามาไม่นะ
ฮะ
น้องละเอาสบายดีน้องละ
สบายดี
อ๋อติดต่อน้องไม้พี่น้องเอ้ยน้องไม้บ่ได้ลงตลอด
ใส่เสื้อสีหยังมันนี่บ่จอยเจ้า
แม่นไปเปิด
สบายดีเนาะ
บ่จักบ่
คลิปเดินบ่บอด
สบายดี
โดย
เดี๋ยวสบายดีแล้วบ่จอยนะสบายดี เอฟ ซี กับพ่อ
เป็นเอ้ยเป็นอะไรของมือนี่คือหน้าตาสดใสขึ้นแท้น้องไม้เล่าสู่ให้ฟังหนู
ให้เราสู่ฟังน้องหน้าตาสดใส
เอาก็ต้องเล่าสู่ฟังมันแบบว่ารู้สึกดีใจบ่
โดย
แบบว่ามีความสุขขึ้นเนาะ
โดย
เราเริ่มทำใจกับเรื่องหลายเรื่องได้แล้วก็เอาก็รู้สึกดีขึ้นมันบ่
โดย
โดยโดยโดยสรุปแล้วบ่เพิ่นจ่ายเงินแล้วบ่บัดนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่บัดนี้เพิ่นนัดกันบ่
โดย
เออเพิ่นสิหาพ่อบ้านอีหยังมาแล้วนะบัดนี้เนาะ
โดย
หลักลงลายหลักอักเซ็นแล้วเนาะ
โดย
เจ้าก็สิไปจำโป้บ่
ไป
ซื้อจะบ่
โดย
อืมใช้ชื่อร่วมกันบ่
ทำอิฐว่าสิใส่ชื่อตู้สิทธิ์นำแหละ หย่าแล้ว
อ๋อ
ซื้อจะผู้เดียว
เพราะว่าเจ้าอายุฮอดสิบแปดแล้วเนาะใช้ชื่อเจ้าเจ้าเจ้าผู้เดียวก็ได้เพราะว่าเจ้าฮอดสิบแปด
โดย โดย
เจ้าฮอดสิบแปดแล้วเด้ค่ะเจ้าบ่ฮอดสิบแปดใช้ชื่ออาตุชิตนำก็ดีคือกัน
แม่น
เพราะว่าถ้าถ้าฮอดสิบแปดแล้วนี่เพราะว่ามันเป็นคนที่บรรลุนิติภาวะเรียบร้อยเด้กินบ่ขนมนี่มีขนมก่อนอ่าเอาให้ก่อนหนึ่งนี่อันดี
ใจ
เห็นว่าจะเปิดไลน์นะบ่จ่อยเอาแล้วอืมยินดีน้ำกันได้หูจักเราบ่จักแมทจักแมทบาทนี่
รู้จัก
เท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าคูณซาว
อ๋อ
สิบห้าคูณเช้า
โดย
สองหนึ่งสองสองสามหกแล้วจักตาแมทฮะรวมเบิดฮะจะหูบ่สิบห้าคูณเช้าจักตาแมทบ่จอย
บ่ฮู้แล้วนั่นบ่
บ่จักนี่จะบ่จักเจ้าต้องใช้เครื่องคิดเลข
สิบห้าคูณเช้า
สิบ
ความกว้างสิบห้า
ห้าคูณสาม
แม่นบ่
โดย
สามร้อย
ความยาวเช้า
สาม
สามร้อยตาเมตร
อืม สามร้อยตาเมตร แบบเฮาเฮ็ดเป็นเมตรเป็นเมตรแบบนี้นะนี่ตาเมตรนี่สามร้อยเถื่อ
โดย
เอากว้าง ก็ใหญ่แล้วราคาเท่าไหร่น้องล่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
อ่าคือได้หลายแท้
โดย บ่รู้แหละ
อืม
ตัวใหญ่
อ่าอยากมีดินขายเด้เนาะ
ขายให้น้องไม้นี่ดิ
อืม
ไม้กับน้องไม้ว่ามา
ถือว่า สว่างใจขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
โอ้ติดต่อ ดีใจน้ำดีใจน้ำ เอฟ ซี กับช่วยน้องไม้อยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ดีใจน้ำเพิ่น
พี่น้องเลย
อืม
ทางน้องเพิ่นเลยโอ้ลมกับน้องเพิ่นน้องเพิ่นใส่เสื้อสีขาวมานี่
อืม
พี่น้องเอ้ย
ให้ชื่อให้เหรอ
นะ
ซื้อเอง
ซื้อเอง
นี่ทีมงานเราก็นั่งล้มกับน้องเล่นอยู่
ซื้อแต่โดนแล้ว
สำบายดี
สบายดี
น้องก็ใส่เสื้อแขนสั้นนี่น้องไม้
ฮ้อน
อ่านว่าจะได้นั่นน้องล่ะ
เสื้อ
ให้น้องตอบก่อนก่อนนะเจ้าก็ได้
<laughs> บ่รู้
โอ้
เบาลิเจ้าคืออัน
เด้เบาหลีเอาเงิน
เอากล้องเข้าใกล้แท้นะ
เบาหลีเอาขนมให้น้องเนาะ
เอาให้หยัง ตัวปันคอย
ไปละเด้ก้อนหนึ่ง ขนมห้าก้อนหนึ่ง
เอาไหม คนอื่นต้องปิดไว้ก่อน
อย่าจับอ้องมันจะล้มมันคงค่อย
เมื่อก่อน เขานั่งในกล้องกัน
เออมันจะมานั่งนี้
เป็นไม้จัง
ให้เจ้าสัมภาษณ์คอยเด้อ
เออ
นั่นแต่น้องไม้บ่
นั่งใกล้
นั่ง
ให้เราใกล้อยู่บ่
นะเจ้านั่งใกล้เมื่อเฮือนข่อยบ่รับความประกันเด้อ
อ๋อ ฮะ
ให้เราใกล้อยู่ว่าน้องไม้
ความปลอดภัยของเจ้าอ่ะ
นั่งอีก
นั่งนั่งนั่ง
อ่า
ให้ค่อยเริ่มทำพลาดเลยบ่
เอา
คือนั่งไกลแท้น่ะ
แม่
ไกลแท้
นั่งพุ่น
อ้าวมันเข้ากล้องอยู่เกรงใจน้องเพิ่น
บ่มันบ่พอดีเข้าไปนู่น
มันเจ้าบ่เห็นนี่
จำบะ ไอ้
เกรงใจน้อง
นะ นั่งแบบนี้บ่ค่อยก็ได้
แม่นั่งไปได้ก็ได้นะ
เราพานั่งแบบนี้ให้ค่อยนั่งแบบนี้บ่
โดย
<laughs> พ่อไปทางนั้นลงมาเดี๋ยวนี้
พ่อไปไสมอง
โอ้หนาวแบบนี้ก็ไป
ใจใจได้แต่มอง
เอาเล่ร้องเพลงว่านี่เนาะ เอ้านี่ยังจะสัมภาษณ์คอยบ่หรือสัมภาษณ์น้องไม้
คือว่า มาน้องไม้ไม้เอาหาน้องไม้ดีกว่า
อ่ะถามน้องไม้กันเลย
เอาไอ้ถามแบบอิหลีแบบในความในใจเลยเด้อ แบบ สิ่งนี้ไอ้บ่เคยถามจะคือ
เอาแล้ว
เทื่อแรกบ่นี่
โดย
เป็นอะไรขึ้นหน้าขาวขึ้น
เอาแล้ว
ทาแป้ง
เอาแล้วทาแป้งพี่น้องเลย
เอาแล้ว
ว่าน้องเพิ่นน่ะข้อยสิอธิบายให้ก็ได้
เอา
เอา
เพิ่นน่ะแบบว่ามีข่าวดีเข้ามารัวๆเพิ่นก็เลยแบบว่า
อืม
สดชื่นอีกอย่างทางเกี่ยวกับเรื่องแม่เพิ่นก็ หลายเดือนหลายมื้อเติบแล้วหั้นนะ
แม่น
คนเฮาเริ่มทำใจได้เริ่มอยู่กับปัจจุบันได้แล้ว
โอ้
ตามที่ข้อยคิดว่าหรือว่าจังไดน้องไม้ ไม้บ่
ไม้ ตุ้มหมอ
<laughs> ถ้าเว้าเป็นเสียงไทยในเมืองจังไดก็ไม้เนาะ
หมาย
โดย
อ่า
หมาย
โดยโดยนี่ละสาเหตุที่อันนั้น
ใช่ดีแล้วนะ
มามานี่แถวก็มาอันนั้นเนาะ
มาลิ้น
มาลิ่นน้ำ
มาเขาบ่ได้มาเป็นมือสองมือเลยเด้นี่
อ่า
เขาก็เลยแวะมาลิ้นน้ำเพื่อนพี่น้องเนาะ
มันเป็นน้ำเพิ่นเนาะ
มานี่นี่มีคนมาหาแล้วว่าวันนี้น้องไม้
ตู้สิบ
โอ้เด้
โอ้
แล้วมาหาแต่เช้าคุณบ่
โดย เลามาคุมื้อ
อืมก็คืออ้ายเพิ่นมีเวียกกับเจ้าเนาะ
โดย
แต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าในคลิปอยู่เห็นเพิ่นกำเงินอยู่เนาะ
อ๋อพี่น้อง
นะ
เจ็บเล็บแท้นี่
เอาแล้ว <laughs> น้องไม้
<laughs> โอ้ยเอาอันไอ้ที่บอกไว้นี่เจ้ากันลังสิบแปดมันมันบ่
โดย
อยากกินกระท่อมเด้อ
บ่เคยกิน
เอออยากกินแต่ว่าขั้นกินกระท่อมนี่แบบว่าเฮ็ดให้คนหน้าดำคนที่หน้าบ่ใสเอาเว้าอีหลีได้บ่บ่ได้เพราะว่ากระท่อมนี่มันที่เป็นสารสารเสพติดชนิดหนึ่ง
แม่น
เตือนไว้นะเด็กน้อยซุมื้อนี่มันระบาด
วัยรุ่นบ้านเฮาเนาะ
แม่นวัยรุ่นบ้านอ้ายเขามากินก็บอกว่าฟัง
พังข่อยเว้านี่จะว่าข่อยมามานี่ข่อยมามีหยังมาเซอร์ไพรส์น้องใหม่นี่
แล้ว
ฮะ
บ่จักแล้ว
เจ้าบ่ได้บอกเนาะ
เอาแล้ว
เจ้าบ่ได้บอก
บ่ได้บอกบ่เดี๋ยวข่อยสิเฉลยในคลิปเด้อ
โดย
รอลุ้นกันว่าสิเป็นหยังวันนี้นะ
อืมเป็นหยังน้องหมาย
ข่อยมีแนวมา ให้เจ้าได้น้องใหม่น้องใหม่เพิ่นยิ้มแล้ว
เออ
เจ้าให้ใจเราบ่
โอ้ยใจน้ำมันจ้อยเลย
เรื่องใจก็ให้อยู่ดอกหน้าขาวเป็นแว่นอยู่เนาะ
เนี่ย เรื่องอันแม่นส่งกำลังใจให้อยู่
นั่นดี
แบบ
<laughs>
ว่าด้วยความมันยินดีกับน้องเพิ่นหั้นนะ
ปกติน่ะได้ปลาได้ปลาไปได้อันทางตะพ่อเพิ่นไป
ปลาขาว
ปลาขาวแบบปลาขี้ก้อปลากระดอบนะบ่หรือว่าปลาอันปก
ปลา
ปก
ปลาขาวธรรมชาติอยู่ในห้วย บ่รู้
เจ้าบ่จักปลาปกบ่
บ่
ปลาปากน้อย
เอาแล้ว บ่จักปลาปุก
จักจะพกป่าบ่
<laughs>
อ๋อน้องเพิ่นก็สิป่าขาวกับป่าธรรมชาติเห็น
ยิ้มแน่
เป็นโตมันสีขาวๆแล้วอันนั้นบ่แล้วว่าปลาขาวบ่
โดย ปลาหางแดงแดง
อ๋อปลาขาวหางแดง
อ๋อ ปลาหางแดง
อืม
โดย
ปลาหางมันมีชนิดปลานี่ปลาขาวเนี่ยมันมีปลาสูตรปลาปกปลากระดอบกระดอบใหญ่ปลาเก็ดแลบแม่นแล้วก็ปลาลังขนแล้วก็ปลา
ปลาปากเป็น แล้ว
กระบู
ปลาสูตรเนาะปลาบอด
ปลาปากเป็นนั่นเด้เจ้าฮู้บ่
บ่รู้
มาแล้วเวลาเฮาขังมันใกล้สิสิ้นใจแล้วมันปากวับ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 นะ
เรียกน้องไม้น้องไม้เลย
<laughs> อืมเนาะ
แม่
น้องเพิ่นก็กินนมอยู่บ่ตอนนี้
กิน
กินนมอันตามมะลิคือเก่า
โดย
ละ
เดินได้กินไว้นั่นแหละเนาะให้เพิ่นกินนั่นแหละ
กับกินนมพุ่น
ผสมกันบ่
อ๋อ
โดย
เพิ่นผสมผสานกันบ่จ้อย
เพราะว่านมบ่าวแอนนำมาให้มื้อนั้นยังอยู่
อืม
อืม
เพิ่นเอามาให้หลายกล่องบ่
สอง
อ๋อเพิ่นยอม
โดย
ยอมกินเพื่อวิตามิน
อยาก กินคำใหม่ เนาะ
บ่เพิ่นบ่ได้เมาเหล้าหรอว่ามื้อนี้
บ่ได้เมา
อันเด้เพิ่นก็ดีขึ้นนะเด้ เนาะ
มานี่ข่อยสิเฉลยเลยข่อยมีเงินมาให้น้องหมายหลายตื้อ
อืม คือ
จะได้หลายแผง
เฮานั่งนำบักหึงบ่ให้ว่าให้แต่น้องหมาย
เอาแล้ว
แนวเครียดแท้
เครียดเฮ็ดจั่งใดเนาะน้องหมายคันซั่นก็
ไผเอาให้ไผเอาให้เอา
เนาะอ้ายผู้ใจดีอยู่ฝั่งไทยพู้นแหล้ว
ชื่อจังได๋น่ะ
เดี๋ยวแล้วจังเฉลยชื่อเพิ่น
<laughs>
เนาะน้องหมายน้องหมายได้ยินแบบนี้แล้วดีใจบ่เนี่ย
โดย ดีใจ
เจ้าบ่ได้คิดว่าสิมาให้ตัวบ่
<laughs>
ทำตัวนึงเลยจ้ะ
เสียใจแรง
เสียใจ
อ๋อ
บ่
ฉีดยาเอามา
บ่ตัวดอกเนาะไผสิกล้าตัวออกในคลิปเนาะ
แม่น
อ่า เพิ่นก็อยากช่วยเหลือน้องหั้นละเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่า
ไว้ซื้อนมเนาะ
ไปซื้อนั่นซื้อนี่แล้วแต่น้องเพิ่นแล้วน้องอยากเอาไปโฮมซื้อหยังก็แล้วแต่น้องเพิ่น
นั้นจะซื้อกระท่อมต้มเด้อ
บ่เคยกิน
เว้า
เออใครแน่จ้ะ
เว้าหรือจำไว้บ่
บ่รู้บ่รู้รสชาติเป็นแนวใด
แม่น
อืม
เด็กน้อยซุมื้อนี่ระบาดบ่บ่เลยเฮาก็เลยจำเตือนไว้
ย่านน้องเป็นแบบนั้นบ่
ย่าน ย่านเสียคน
ไม่ย่านน้องเพิ่นว่าโอ้ได้เงินมาแบบอันนั้นเนาะแบบง่ายได้แล้วโอ้ยซื้อบ่ได้เด้เนาะน้องหมายแต่
อะไรง่าย
โดย
ต้องเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้ใช้เป็นประโยชน์
อืม
โดย
บ่เป็นได้ไปเฮ็ดคือบ่จ้อยเนาะ
แม่นบ่จ้อยเรา
เรื่องอะไรอีก
ไปหาแปลงแต่รถเนาะ
ซื้อ แม่น
ในวันพีเนาะก็ต้องแต่ง
เอ้า สองตึ้ง
เว้าเลยเฮ็ดหยังน่ะ
เบาลิสอบเงินไว้ เบาลิบ่ให้ได้เบาลิ สอบเงินไว้เนาะ
อืม อันนี้ก็สิอธิบายถึงกัน
เพราะว่า
จุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
แบบไรเนี่ย
ก็คือเพิ่นได้เบิ่งเห็นชีวิตน้องที่ แบบว่าทุกข์ยากหั้นละ
ลำบากยากแค้น
แม่น
ความจำเป็นในการใช้จ่ายเนาะ
แม่น อย่างคุมื้อนี่น้องมายก็ บ่ได้ ไปทำงานเนาะน้องมาย
โดย
ทำงานอะไรเรียก
เรื่องเงินซื้อดิน
บ่บอดพ่อนทำปล่อยข่ายเดี๋ยวนี้
เอาแล้วก็อธิบายได้เทื่อเทื่อคนเว้าขออนุญาตนำเทื่อคนผู้ที่เบิ่งอยู่ตอนนี้หูหนวกเนาะเพิ่นก็สิอาศัยเบิ่งมือเว้าให้เพิ่นไว้ก็เป็น <laughs> น้องมาย จำนวนเงินเฉลยเลยแล้วกันเนาะ
เท่าไรล่ะ
หนึ่งตึ้ง
เดี๋ยวเผา
เอา
รอลุ้น <laughs> ก็บ่ลวงบ่หลายเพราะอัน รถรีโวดอกเนาะ
อืม
ก็พอได้ใช้จ่ายการลวงลายอ่ะพอสมควรอยู่ไหน
จบคลิปนี่เจ้ามอบให้แล้วแล้วค่อยสิให้เราซื้อร้อยชุกินนี่นี่
บ่ว่าดอก
<laughs> เป่ายอกพี่น้องขนาดขนมเบาลี่ยังปั่นกระเทียมที่ไปคอกินน้ำนอง
อ่า
ขนมยังปั่นเป็นก้อน
เอฟ ซี นี่บางท่านนี่เพิ่นอาจสิอยากรู้แล้วนี่เบิ่งมายาวนานเนาะว่าจำนวนเงินบาทหรือเงินกีบเนาะ
อ่า แม่น
ว่าหลายส่ำใด ถ้าตีเป็น เงินอัน
ดอลลาร์
ดอลลาร์เนาะ
อ่า
ก็บ่ฮู้คือกันได้ข้อยก็ได้ว่าเท่าใด
โอ้โห
อืม
<laughs> เนาะ
โอ้อ้อแออยู่หั่นพี่น้อง
บ่แม่นว่าอ้อแออันนี้ก็บ่หยอก
<laughs>
อันนี้ก็บ่แม่นอ้อแอได้พี่น้อง
บ่ได้อ้อแอบ่
เว้าเพื่อให้น้องมีรอยยิ้ม
อืม
เฮาบ่อยากให้น้องเพิ่นเครียดอะนะ
โอ้ โอ้บ่อยากให้น้องเป็นเครียด
เครียด โอ้ย
เจ้าก็เครียดอยู่บ่
บ่อยากให้น้องมันเครียด
บ่
เออว่าแล้วก็อัน เรื่องที่ดินที่ดอนน่ะ เจ้าเจ้าสิไปเซ็นแล้วบ่
<laughs> มื้ออื่น
มื้ออื่นพุ่น
โดย
โอ้เพื่อนัดอันการจัดตั้งและผู้บ้านเนาะ เพื่อเจ้าของที่ดินเพื่อจ่ายเงินไป
โดย
เซ็นลายลักษณ์อักษรเนาะ
โดย
เพื่อความรายละเอียดถูกต้องให้แล้วเพิ่นเฮ็ดนะบ่อุริ
ต้องตามกฎหมาย
แม่นบ่แม่นทีเดียวนี่เดียวนี้คือเฮาซื้อกินเอ็มร้อยเนาะ
อืมกินหมดเลยก็แล้ว
ซื้อเอ็มร้อยนี่บ่ได้หาพ่อบ้านพ่อเมืองมาเซ็นได้เนาะน้องหมาย
โดย
ยกเงินแล้วซื้อมาซื้อรถ
เออ
โดย
แบบนั้น
เอ้าหรือจะซื้อไปได้ใช่แต่เก่า
ตักโมงเพิ่นสิมาเซ็นอ้ายสิมาถ่ายเป็นหลักฐานพยานนำนี่
เก้าโมง
เก้าโมงบ่อ้ายจะสิบ่นะ
โดย
อ้ายต้องมาถ่ายเป็นหลักฐานพยานนำ
แม่นเพิ่นก็บอกเฮาอยู่ได้มาช่วยกันช่วยเหลือน้องแบบว่า
ถ่ายเป็นหลักฐานพยานบ่
ให้กำลังใจน้องแล้วก็อยากให้น้องมาได้เฮือนได้ซานนะช่วยเหลือกันมีผู้ใหญ่ทางใดเข้ามาก็เอามาสมทบกันนะเพิ่นเว้านะ คือแนวนี้แล้วนี่
แม่น
เนาะคือเฮาสิเอาเงินมาให้น้องมายเดี๋ยวนี้นะ
คนละเล็กคนละน้อยเนาะ
แม่น
ช่วยกัน
อันนี้ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี อีกครั้งเนาะ เอฟ ซี น่าสิเบื่อเหลือเกินแล้ว
เอฟ ซี บอกว่าเปิดว่าวัดแห้งเลย
<laughs> มันบ่แม่นอันนั้น
บอกอ้อแอเนาะ
โอ้ย
บ่
เอากะ
บ่ได้อ้อแอบ่
บ่
<laughs>
มันบ่แม่นอัน คันแบบว่าเฮา เงินหลวงหลายอีหลีเฮาก็ ไปตามหลักการนี่ พอได้ซื้อ
อืม
นม
ซื้อนม
เนาะ ซื้อกับข้าวมากิน
โอ
บ่แม่นว่าสิเป็นก้อนเป็นโง่นไปซื้อดินซื้อดอนเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานบ่แม่นจังซั้น
้
อืม
เงินส่วนนี้เพิ่นบ่ได้ไว้ให้โฮมเฮ็ดเฮือนเพิ่นไว้ซื้อกินประจำวัน
แม่นเพิ่นไว้ให้ซื้อ
ความจำเป็นว่าซั่นซะ
ความจำเป็นของน้องเพิ่น
สิ่งที่จำเป็นใช้ในครอบครัว
พอเว้าแบบตรงๆซะเดี๋ยวนี้เนาะนี่ขิวน้ำหอมบ่จ้อยแฮง
บ่จ้อยเฮ็ดผู้บ่าวบ่
เออ
เมียให้เฮ็ดแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวบ่จ้อย ปัด
เจ้าเฮ็ดผู้บ่าวมาหาน้องหมายบ่อย่าเฮ็ดแนวนั้น โอ้ย
ตัวจ้อย
เป็นผู้บ่าวในนี้
เอ้าถามชื่อดูเว้าเลย
ชื่อจังไดผู้เดียว
อ่า
บ่จ้อย
เอาผู้นี้เด้
บ่บอส
อ้ายเด้บ่ได้ชื่อว่ะ
เจ้
ฮะ
บ่โอเล่
อันนี้แล้วชื่ออยู่เดี๋ยวนี้
ชื่อย่อ
แต่ว่าเราต้องเว้าเว้าจ้อยก่อนเลย
ก็ถามบ่จ้อยก่อนเนาะ
แม่จะถามก่อนเนาะ
เอ้า ขออนุญาตถามมันทีมงานเราจักนาทีแล้วเดี๋ยวนี้เอา
สิบห้า ควันแล้วบ่
ใกล้สิได้มอบเงินแล้วซะนะ เอาจกเงินออกมาเลยแล้วกันเนาะ
อย่าเผาจังหน่อยก่อนทำว่านะ
จักหน่อยก่อนบ่ บ่สิจกออกมาใบหนึ่ง
เอาจุกมอบเลยนะ
นี่
ใบเดียวนะ
เหรอ
มาบ่มีมีบ่เงินดอลลาร์นะ
มีแล้ว
เอาให้น้องเพิ่นเบิ่งเถื่อพอน้องเพิ่นบ่นั้นเห็น
เจ้าจากเบิ่งบ่ เงินดอลลาร์เจ้าเคยเห็นบ่ถามตรงๆ
อยากเบิ่ง บ่เคย
อันนี้ให้น้องเพิ่นจับเงินดอลลาร์ค่าโฆษณาสูง
ให้เบิ่งบ่อันนี้
ให้เบิ่งชื่อให้เบิ่งชื่อบ่ได้ให้เพิ่นเลยดอก ฉันให้เพิ่น เอาเงินดอลลาร์เองกัน
ยันพันใช้บ่เป็นบ่
เบิ่งเดี๋ยวหามกัน
แม่นหนึ่งเหรียญหนึ่งเนาะ
หามกัน
เงินหนึ่งเหรียญ
บ่ใช่ถุงยางห่อข้างแน่ได้
ยามันขาดบ่
บ่แล้วยามมันแบบว่าเงินนอกเลยเนาะ
เงินแบบควันทุง
อ่าเงินขวัญถุง
เบาลีเคยมี
เบิ่ง สิรุ่นเบิ่งว่าสิเป็นใบหยัง
ห้าเหรียญ
ใบพันบ่
เงินดอลลาร์
เสี่ยวให้
ให้น้องเบิ่งเงินนอกก่อนแล้วจากนั้นมอบเงินให้น้องเพิ่นเนาะ
แล้วก็เงินในเมืองบัดนี้
เจ้าเคยเห็นบ่น้องมาย
บ่เคย
เงินนอกก่อนให้เงินเงินนอกก่อน
คันสมมุติเจ้าเก็บได้นี่เจ้าว่าเงินขนมเนาะ
มาเอายื่น
เอา เงินไปสักเลข
เอา
นี่
จับยังไปนี่นะนางไอ้เห็น
ยังเบิ่งเนาะ
จับ
เขาปีนหัวเพิ่นลงเพิ่นบ่ให้โซให้ถ่ายรูปไม่ค่อยเด้อ
ทานยังนะทาน ทานอย่างนั้นน่ะ
จักแล้วท่าน
ทานอย่างนะ
นะ บ่ฮู้ก็ยากแต่เฮาฮู้แต่ใบเงิน
เอา
จับจับน้องไม้
เออเออดีดีจับจับ
ถ่ายรูป
เอาลีทีนั่นนี่เซอร์ไพรส์น้องใหม่ด้วยเงินโดลาร์
บ่แม่นเงินดอลลาร์เอาจับจับเบิ่งบาทน่ะ
เงินดอลลาร์แล้วนี่
เจ้าว่า มูลค่าเป็นเงินกีบเฮานี่เท่าใดเอ้า
ให้แอมมือตึ๊บ
ฮะ
หมื่นตึ๊บบ่
เงินตึบนี่หมายความว่าอะไรแบบบ่จักหยัง
โดย
บ่จักจักนี่
เลยบ่ เอ
อันนั้นจะไปซื้อขนมในได้จะก้อน
อ
บ่ฮู้
อ้าว
มามายังยังไอ้ที่ได้เอาฮุบเจ้าผู้เดียว
เอาให้น้องเดาเป็นเงินกีบเฮานี่ประมาณเท่าใดเอ้า
บ่ฮู้
ให้เดาให้เดา
พอบ่สมมุติว่าเจ้าไปชื่อบัตรเติมเงินใบหนึ่งที่ได้บ่เจ้าว่า
บ่ฮู้หยังเลย
มันเป็นของแท้หรือของปลอม
คือเงินขนมเนาะ
คือเงินขนม
นั่นเด้น้องมายว่าแล้ว
แต่เห็นก็จักว่าสิถิ่มบ่จัก
เออ
อันนี้ก็หยอกน้องเพิ่นมูลค่าก็เฉลยแล้วกันถ้าเป็นเงินกีบเนาะเบาดิ
แม่วัน
เฉลยตัวนี้ก่อนแล้วจังเฉลยเรื่องเงินว่าสิมอบให้น้องมายเท่าใดเนาะ
แม่ สาวพันนี่ตรงเลย
สาวปลายพันเนาะ
แม่น
หนึ่งเหรียญ
ที่เป็นเงินกีบเฮาก็สิสาวกว่าพัน กีบ
โดย
ต่อหนึ่งเหรียญหนึ่งดอลลาร์
ถ้าสมมุติเฮาถือเงินใบเหรียญไปแลกนี่ สิบพันแค่นี้พอแลกได้นี่
เพิ่นบ่จักเนาะ
จักแต่ว่าเพิ่นเงินใบน้อยนี่เพิ่นสิราคาสิต่ำบ่บอด
มอบไปเอาโฮมกัน เพิ่นเอาคือกันได้
เอามา บ่บอดเอามาได้ใช้นะโฮม
<laughs> อันนี้ มันไผอันผากมาให้เจ้าว่านะ ข่อยจังได้นะ
จากแล้ว
อยู่เยอรมันบ่ได้ผากมานะ
อ๋อ
ข่อยจังได้นะเพิ่นชื่อว่า
บ่บอดเฮ็ดปีจังจังยังลิ้นอยู่หั่นเลยในสิสิฮอดเช้าแล้วได
บ่ บ่ข่อยสิเว้าอธิบายให้ฟังอันนี้นะแม่อยู่เยอรมันเพิ่นผากมาชื่อว่าแม่บุญทัน
เออ
กลับมาให้บอส
อ๋อ
เพิ่นผากมา ซาวปลายเหรียญตอนนะ
อ๋อ
<laughs>
เอาใจทงไว้
เอา
จะอ้อแอเนาะบ่บอดเนาะ
น้อยน้อยเห็น
บ่ได้อ้อแอบ่
บ่อย่าเว้าแนวนั้นเว้าดิ เห็นน้องเพิ่นอัน ยิ้มได้
<coughs> เว้าหยอกดังเว้าหยอกน้องเพิ่นน้องเพิ่นว่าทีมงานเฮาสลออ้อแอนี่นะ
เพิ่น เห็นชุไม้เข้ามาเนี่ยเจ้ารู้สึกซีเรียสรู้สึกเครียดบ่
บ่
เจ้าจะกลัวบ่
โดยเห็นหน้าเห็นหน้าก็อยากหัวแล้ว
จะคือเห็น เอาแล้วฮะเห็นกัน
ตลกดี
เห็นพระเจ้าจะคือปล่อยผ้าอีกแล้วเนี่ย
ว่าบอก
เห็นว่าบอสมันจะคือลุงหม่ำ
เอาแล้ว
<laughs>
เรา
อ่ะมอบมอบเงินน้องเลยดีกว่า
เอาสำรวจจำนวนเงินเลยแล้วกันเนาะ
อัน
รุ่นกันพี่น้อง
แอนตัว
อะไรยังไม่รู้
เออ
ก็เลย
นับดูก่อนเนาะ หนึ่ง
มันขาดได้แบบว่าเอ้ยอย่างจกแหงเลย
เอามอบเลยแล้วกัน
ตัง
มอบทีละใบ
บอกนี่เริ่มจะจบคลิปแล้วไวๆเถิด
สอง นี่พี่น้องมูลค่าของเงินเราต้องมอบทีละใบเพื่อให้ครบ
อืม จบตามจำนวน
แม่นสาม แล้วจึงถามน้องไม้พร้อมกันว่าเท่าไหร่เนาะเรามอบทีละใบสาม
อืม
เท่าไหร่แล้วฮะ
สามแสน
สามใบ
ตัวนี้เจ้าคือรู้จักแท้
รู้จัก
อ๋อคิดว่าตัวนี้
อ้าว
สอง
สองมันจะใช้แล้วจึงถามน้องไม้มอบทีละใบนะ เท่าไหร่แล้วน้องไม้
สี่ใบ
เออสี่ใบอ้าว เท่าไหร่แล้วฮะ
ห้าใบ
อ้าว
หกใบ
ต้องจักใบจังครบนะเบาเลย
หกใบ
เจ็ดใบแปดใบ
แปดใบ
แม่น
อ้าว
เจ็ดแปด
แล้วจึงนับพร้อมกัน อันนี้ก็บ่แม่นว่าอ้อแอสลอเด้อพี่น้องต้องขอโทษและขออภัยทาง เอฟ ซี เพราะว่าอันนี้ก็เฮาเห็นน้องยิ้มเฮาก็เลยอยากหยอกน้องเพื่อให้น้องเพิ่นน่ะมีรอยยิ้มตลอดไปแบบนี้นะ
อืมมีสีสัน
บาบอส
เนาะ
บาบอสดอกผู้สาว
โอ้ยอย่าไปคิดแนวนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลองนับเบิ่งน้องมายว่าเท่าใดแล้วบัดนี้
จากจากพัน
เป็นจักพันรวมกันแล้วเว้าดังๆเพื่อให้ เอฟ ซี ฟัง
หกแสน
อืม
แม่นจำนวนเงินกีบก็เป็นหกแสนพี่น้อง
พี่น้อง
ที่ผู้ใหญ่เพิ่นให้มามอบ
ในมือนี้เป็นผู้ใหญ่ทั้งไหนบ่บอด
ในมื้อนี้ พังไทยอ้ายพังไทย
ชื่อจากไหนน่ะ
ชื่อจังใดนะบ่ ชื่อว่าไอ้แฟบ
โอ้บ่าวแพบ <laughs> น้องมอมเนี่ยเอ้าไอ้
บ่เพิ่นก็
ฮะ
อยาก
สนับสนุนน้องเพิ่นบ่
แม่นเพิ่นก็อยากช่วยเหลือทางด้าน เรื่อง นมแล้วก็มันหยังต่างๆช่วยแบ่งเบาภาระน้องไม้หั่นล่ะเฮาก็ดีใจที่เพิ่น
อ๋อ อ๋อ
แบบว่าไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้หั้นนะ
ได้ได้
จำนวนเงินก็ หนึ่งพัน บาทแต่ว่าบ่บอสเอาออกมาเป็นเงินกีบ
แซ่บหลายๆเด้อที่เมตตาน้องก็ขอบใจขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ร่ำรวยก้าวหน้าไปเด้อ
สาธุ
โดย สาธุอ่ะบ่บอสก็ขอบใจเพิ่นคือกัน
ขอบ แม่น
อย่าพาเว้าดิ ว่าสิขอบใจบ่ทางอ้ายเพิ่นก่อน ผมขอขอบใจหลายๆเด้อทางด้านอ้ายแพทย์ที่ไว้วางใจมอบหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางบ่าวบอส ได้ทำหน้าที่นี้เนาะ
ว่าอยากอะไรกับ
จังใดก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้ออ้ายและคิดสิ่งใดขอให้ สมหวังดังใจเจ้าปรารถนา
สาธุ
สาธุเนาะ
โดย
ขอให้เจ้า แบบว่า สุขกายสบายใจเนาะ เอ้าจังใดก็ สิจบคลิปได้บาดนี้เนาะ
ดูดีไหมแฮง อ่า
มันยืดยาวพอสมควรแล้วนะมานี่เนาะน้องไม้
โดย
เอา
<laughs> เอาก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะอย่าหยุดได้
บ่ได้อยู่หยุดเรื่องใด
เนาะ ก็จ้อยนี่อยากหยุดกล้องกันว่าสิจบคลิปก็ได้
เอาสบายคลิปสบายดีคลิปไอ้ก่อนสบายด
สบายด
เอา
ี
ี